สิ่งที่ตาไม่เห็นสิ่งที่เราคิดไม่ถึงสิ่งนั้นพระเจ้าจะจัดเตรียมไว้ให้กับเรานะคะขอบคุณพระเจ้างบประมาณที่เราจะสร้างโบสถ์เราได้ทูลกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งนั้นให้กับเราเช่นกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นงบที่หลักล้านตอนนี้มีแค่หลักแสนแต่เราเชื่อว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมพระพรอันยิ่งใหญ่ให้กับคริสตจักรของเรา ขอบคุณพระเจ้านะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเราจะเดินอยู่ในทางของพระเยซูนะคะเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะทักทายกันนะคะและท่วมพลังให้กับเราในการที่เราจะติดตามพระองค์ต่อไปนะคะให้เรายืนขึ้นค่ะเพื่อที่จะเดินเต็มที่กับพระเยซูคริสต์นะคะ เราจะเดินในทางของพระเยซูใช่แล้ว มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุขเราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแรง
เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแรง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทาง
ของพระเยซูใครอยากจะทำท่าด้วยก็ทำไปเลยนะคะ
เราจะเดินในทาง
ของพระเยซูมีพระองค์คอยดูชีวิตของเราฮาเลลูยา
พระองค์คอยดู
ชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา
ทรงบรรเทา
เป็นกำลังให้เราได้พบความสุขเราจะบอกกับตัวเองว่าเราจะเป็นดังนกอินทรีที่เข้มแข็ง
เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแรงโอ้โห แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป
สู้สู้
มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทาง
ของพระเยซูเราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแรง
เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแรงโอ้โห แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในท
ของพระเยซู ขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้องนี่คือความรักของพระเจ้านะคะถึงแม้พระองค์ไม่ได้ให้เราเห็นด้วยตาแต่บทเพลงทุกบทเพลงนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าประทานกำลังให้กับเราขอบคุณพระเจ้าพระคำของพระองค์ได้บอกว่าถ้าเจ้าหยุดเหยียบย่ำวันสะบาโต คือจากการทำตามใจของเจ้าในวันบริสุทธิ์ของเรา และเรียกสะบาโตว่าวันปีติยินดีและเรียกวันบริสุทธิ์ของพระเจ้าว่าวันมีเกียรติถ้าเจ้าให้เกียรติมันไม่ไปตามทางของเจ้าเองหรือทำตามใจของเจ้าหรือพูดแต่เรื่องไร้สาระเจ้าจะได้ปิติยินดีในพระเจ้าเราจะให้เจ้าขึ้นอยู่บนที่สูงของแผ่นดินโลก และเราจะเลี้ยงเจ้าด้วยมรดกของยาโคบบิดาของเจ้าพระโอษฐ์ของพระเจ้าได้ตรัสแล้วขอบคุณพระเจ้าเราไม่เคยเหยียบย่ำวันสะบาโตเพราะฉะนั้นเราจะได้ความปิติยินดีในพระเจ้าและพระเจ้าจะยกเราขึ้นในแผ่นดินโลกขอบคุณพระเจ้าเราจะสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเราในเช้าวันนี้ด้วยเต็มที่ของเรานะคะเราจะสรรเสริญพระเจ้า เอเมนให้เรามีอิสระในการนมัสการพระเจ้าเรากำลังสรรเสริญพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุด เอเมน
จงสรรเสริญพระเจ้าจะเปล่งเสียงโห่ร้องถวายจงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นโดยฝีพระหัตถ์ และพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกันร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเรียกไป
ทุกสิ่งที่หายใจ
สรรเสริญพระเจ้า
ให้เราสรรเสริญพระเจ้า
จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวายจงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่ง
ด้วยฝีพระหัตถ์พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าจงสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกันร้องเพล และเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกันร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
โอ้ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่นี่ ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่เคยเหยียบย่ำวันสะบาโตของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ได้สัญญาอย่างนั้นเราทั้งหลายจะให้วันนี้เป็นวันที่มีเกียรติกับพระองค์เราทั้งหลายจะมีความปิติยินดีในการนมัสการพระองค์ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาเจ้าขอพระองค์ได้ทรงสัมผัสที่หัวใจที่กำลังเปิดใจที่กำลังจะสรรเสริญในพระองค์ขอพระองค์ได้ รับเกียรติในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์เราจะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสาธุการในแผ่นดินที่สมบูรณ์งดงามพระองค์จะทรงได้รับเกียรติในคำสรรเสริญของเรา
ที่สมบูรณ์งดงามที่ปากพรเท
เหมือนดังแม่น้ำสาธุการพระนาม
สาธุการพระนามไม่ทรงลงในแผ่นดินอาวาไม่ต้องเดินทางหนทางกันดาร
สาธุการพระนาม
ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญแม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
สาธุการพระนาม
สาธุการพระนามเมื่อตะวันส่องแสงทองลงมาพระทุกสิ่งเป็นเหมือนปรารถนา สาธุการพระนาม สาธุการพระนามบนเส้นทางเดินร้องโดยเสนาไม่ต้องเจ็บปวดเมื่อยามเดินตาม
สาธุการพระนามทุกพระพรที่พระองค์เทลงมา
ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมา ฉ ขอสรรเสริญแม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
สาธุการ สาธุการพระนามเมื่อตะวันส่องแสงทอลงมา เป็นเหมือนปรารถนา สาธุการพระนาม สาธุการพระนามบนเส้นทางเดินล้อมโดยเส้นน้ำต้องเจ็บปวด
เมื่อยามเดินตาม
สาธุการพระนามทุกพระพรที่พระองค์เทลงมา
ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญแม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามาฉันขอสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด ส่งให้และโซราไป ส่งให้และโซราไป แต่ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป ส่งให้และโซราไป ส่งให้และโซราไป แต่ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไปสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
พี่น้องที่รักเวลานี้ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าให้เรายกย่องความบริสุทธิ์ความยิ่งใหญ่ของพระองค์บอกกับพระองค์ว่าเรารักพระองค์เราอยากจะสรรเสริญพระองค์เราอยากจะอยู่ใต้พระบาทของพระเจ้าที่จะอยู่เพื่อปฏิบัติรับใช้พระองค์ฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าพระบิดาข้าพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้พระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นที่สมควรจะได้รับคำสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าที่เราทั้งหลายมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคุณของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเข้าใจในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าปัญหาที่มีอยู่พระองค์อยากจะให้เรามีความเชื่อที่จะเติบโตเข้มแข็งอยู่ในพระองค์และพึ่งพาพระองค์ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ใน ความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ต่างคนก็ต่างร้องต่อกันและกันว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์พระเจ้าจอมโยธาแผ่นดินโลกทั้งสิ้นเต็มด้วยพระสิริของพระองค์ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าบริสุทธิ์ไม่ว่าเราจะอยู่แห่งหนไหนเราจะอยู่ขอเพื่อที่จะนมัสการพระองค์พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายร้องบอกกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งว่าไม่ว่าเราจะอยู่แห่งไหนชีวิตเราจะเป็นเช่นไรเราจะอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยาเราร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะ
เมื่อตาใจ
ข้าได้เห็น
ข้า
โอ้ข้าแต่พระเจ้า
พระวิญญาณของ
เราทั้งหลายกำลังจะร้องบอกกับพระองค์ ขอพระองค์ที่จะทรงแตะที่หัวใจของเราที่เราจะได้พบสันติสุขในพระองค์และพระหัตถ์ของพระองค์จะโอบล้อมข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ฮาเลลูยา
สุขใจเหลือจะ
เอ็นยา ฮาเลลูยาเมื่อตาใจข้าได้เห็น เมื่อตาใจ ข้าได้เห็น พระวิญญาณของพระเจ้า ข้าได้พบสันติสุขที่โอบล้อมล้อมตัวข้าไว้ ข้าสุขใจเหลือจะบรรยายไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ข้าจะนมัสการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ข้าจะนมัสการ ข้าได้เห็นความสว่าง ความสว่างและความจริงและความรักของพระเจ้า
แห่งความจริงและความรัก
ข้าได้พบสันติสุขที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้ อยู่ในความรักของพระองค์ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ข้าจะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นไร ข้าจะนมัสการและในทุกเส้นทางที่เราจะก้าวไป
ทุกเส้นทางที่ก้าว
ให้ทุกชีวิตของเราจะอยู่เพื่อนมัสการ พระองค์ข้าแต่พระเจ้านี่คือคำพูดของข้าพระองค์ทั้งหลายที่กำลังบอกกับพระองค์ด้วยความจริงและความเต็มใจ ฮาเลลูยา
ที่ก้าวและเดินไป ในทุกวันเวลา
ในชีวิต
นมัสการ พระองค์เรื่อยไป
และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไป
ในทุกวันเวลา
ในชีวิต
นมัสการ พระองค์เรื่อยไป และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปในทุกวันเวลา
ในชีวิต
นมัสการพระองค์นิรันดร์
เราจะร้องบอกไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนอีกครั้งหนึ่งให้พระองค์ได้รับเกียรติจากคำพูดและคำสรรเสริญของเรา ฮาเลลูยา พระเจ้า เรากำลังบอกกับพระองค์ว่าเราอยากจะรับการสรรเสริญออกจากใจของเราเพื่อพระองค์จริงๆเราจะนมัสการพระองค์ขอบคุณพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นเช่นไร
เป็นเช่นไร
ก็จะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน
ก็จะนมัสการ
และไม่ว่าเป็นเช่นไร
ก็จะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ก็จะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นไร ก็จะนมัสการ
พี่น้องที่รัก จริงหรือเปล่า ที่คำพูดของเราบอกกับพระองค์ ชีวิตของเราจะอยู่ในแบบไหน เส้นทางที่จะเดินต่อไปเป็นแบบไหนเราจะนมัสการพระองค์จริงหรือเปล่าให้เราบอกกับพระองค์ พระองค์จะรับเกียรติในคำพูดของเรา ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องที่รักเราบอกกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งว่าชีวิตที่เราจะต้องเดินต่อไปเราจะขอพึ่งพาในพระองค์เราจะก้าวไปทุกชีวิตของเรา เราจะอยู่กับพระองค์ เราจะมอบทุกสิ่งเราจะเชื่อฟังพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ได้ทรงโปรดนำเรา ขอบคุณพระองค์ที่เราจะเชื่อฟังพระองค์ พี่น้องที่รักเราจะบอกกับพระองค์อีกครั้งว่าเราจะพึ่งพาพระองค์ให้เราเปิดใจของเราที่จะบอกกับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง พระองค์ พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการใช่แล้วพระเจ้า เราจะพึ่งพาพระองค์พระบิดาเจ้า ที่เกินความเข้าใจ ของเราเราจะร้องบอกกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งว่าเราพึ่งพาพระองค์ ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้าเรากำลังจะบอกกับพระองค์มอบทั้งชีวิตของเราเราจะพึ่งพาในพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งที่เราต้องการ เอเมน เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรายกเสียงของเรานมัสการพระองค์ นมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำเรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ให้เราร้องเพลงนี้เป็นคำอธิษฐานของเราให้พระองค์ได้รู้ถึงความรู้สึกของเราที่กำลังบอกกับพระองค์เราจะร้องเพลงนี้ช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอเมน
เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ
โอ้ข้าแต่พระเจ้า เสียงที่กำลังบอกกับพระองค์นั้นเป็นคำอธิษฐาน ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาที่จะเตือนในสติและเตือนในจิตวิญญาณของเขาด้วย เอเมนฮาเลลูยา เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์พี่น้องที่รักดนตรีจะบรรเลงเพลงนี้อยู่บางครั้งให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าสิ่งไหนที่เกินกำลังของเราไม่ว่าจะเป็นสุขภาพไม่ว่าจะเป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือความทุกข์ยากลำบากที่ท่านเผชิญอยู่นั้นให้ท่านอธิษฐานกับพระเจ้าเกินกำลังของเราแต่ไม่เกินกำลังของพระเจ้าเราอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเหลือเราขอบคุณพระเจ้าให้เราอธิษฐานกับพระองค์ด้วยความเชื่อแล้วเราจะได้รับสิ่งนั้นขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ขอพระองค์ ขอบคุณพระองค์ทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ทรงเข้าใจ บางครั้งปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกินความเข้าใจของข้าพระองค์ทั้งหลายแต่เราเชื่อในพระประสงค์ของพระองค์ข้าพระองค์ขอพระเจ้าที่จะโปรดเมตตาโอบอุ้มชีวิตของข้าพระองค์ขึ้นด้วยพระหัตถ์ของพระองค์แม้บางคนอาจจะหมดแรงขอพระเจ้าที่จะโอบอุ้มเขาขอบคุณพระเจ้าให้เราร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งเราจะนมัสการพระองค์องค์พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ขอบคุณพระองค์ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำเรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์และไม่มีใครเทียบได้กับพระองค์ และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์และไม่มีใคร และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา พี่น้องที่รักเวลานี้ให้เราสงบใจกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าที่เราได้นมัสการพระองค์ไปนั้นเราได้ สัมผัสอะไรกับพระองค์พระองค์ได้แตะต้องที่หัวใจของเราเมื่อเรารู้สึกว่านั่นคือความรักของพระเจ้าที่ได้โอบอุ้มกับเราให้เราขอบคุณพระเจ้าได้บอกกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งว่าเราจะไม่ดื้อดึงกับพระองค์อีกแล้วเราจะเชื่อฟังพระองค์ เราจะอยู่เพื่อที่จะรับใช้พระเจ้าและบอกกับพระองค์ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่นี่ขอพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์เถิด ขอบคุณพระเจ้า และพระคุณของพระเจ้าไม่มีสิ่งที่ข้าพระองค์จะตอบแทนพระคุณของพระองค์ได้นอกจากการเชื่อฟังและยำเกรงพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ ทั้งบทเพลงทั้งคำอธิษฐานที่ข้าพระองค์ได้ร้องบอกกับพระองค์ข้าพระองค์ได้พบสันติสุขข้าพระองค์ได้มีกำลังใหม่ขึ้นในพระองค์พร้อมที่จะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหามากมายที่จะเกิดขึ้น แต่เราจะไม่หวั่นกลัวใดๆทั้งนั้นเพราะเรามีพระองค์อยู่เคียงข้างเราข้าแต่พระเจ้า ทุกอย่างจะได้รับการทรงนำจากพระองค์ถ้าเราเชื่อและยอมไว้วางใจในพระองค์ขอบคุณพระองค์ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์อธิษฐานทูลมอบเช่นนี้ในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอให้เราที่จะอวยพรพี่น้องของเราที่พระเจ้าจะอวยพรพี่น้องของเราทุกคนนะคะขอบคุณพระเจ้าพี่น้องทุกคนที่จะรับกำลังใหม่จากพระเจ้า ขอบคุณพระองค์นะคะ ค่ะบางครั้งความท้อแท้ความเบื่อหน่ายที่เกิดขึ้นจากที่เราทำเองจากที่เราไม่ได้ทำแต่เราก็ต้องเผชิญแต่วันนี้ให้เรามีความไว้เชื่อมั่นใจว่าเราไม่ได้อยู่เพียงคนเดียวนี่คือพี่น้องของเราที่เราได้บอกกันทุกอาทิตย์ที่เราได้เจอกันทุกอาทิตย์นะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความทุกข์ใจไม่สบายใจเราเปิดเผยและเราจะช่วยแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะ